สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาลองสั่ง iPhone 12 จากเว็บ Thisshop นะฮะ หลังจากใช้งานไปแล้ว 3 เดือนนะฮะ ครั้งก่อนที่ผมได้ทำการสั่งมือถือ Redmi Note 7 ไปประมาณช่วงปี 2019 ก็นานแล้วนะฮะ ผ่านมาประมาณ 3 ปีแล้วนะฮะ แล้วทีนี้ผมจะต้องเปลี่ยนมือถือแล้ว เพราะว่ามือถือมันก็ช้าแล้ว ผมก็เลยจะสั่งมือถือ iPhone 12 และการดู iPhone ในเว็บ Thisshop ว่า iPhone ไหนเป็น iPhone ศูนย์ไทย และ iPhone ไหนเป็น iPhone มือ 2 วิธีการเช็คสินค้าต้องเช็คอย่างไรก่อนที่เราจะเปิดเครื่อง อ่ะ เราจะมาสั่งกันนะฮะ โดยให้เราเข้าเว็บไซต์ thisshop.com นะฮะ คลิกเข้าสู่ระบบแล้วก็ล็อกอิน user รหัสผ่านของเรานะฮะ แล้วก็เข้าช่องค้นหาเลยฮะ พิมพ์ว่า iPhone 12 เราจะได้ผลการค้นหามาเยอะเลย iPhone 12 ถามว่าต้องดูยังไงเป็นของแท้ศูนย์ไทยหรือเป็นของมือ 2 เราเห็นแบบนี้นะฮะ ที่ไม่มีอะไรขึ้น แต่ถ้าในมือถือจะมีคำว่า Official ขึ้นอยู่ข้างๆนะฮะ แต่ในคอมจะไม่ขึ้นอะไร ให้เราลองคลิกเข้าไปดูฮะ อย่างวันนี้ผมจะสั่ง iPhone 12 สีเขียว 128 กิก เราดูยังไงว่าเป็น iPhone แท้จากศูนย์ไทย ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างฮะ นี่ฮะ ให้เราดูที่ตรงนี้ฮะ ถ้าเป็น iPhone แท้จากศูนย์ไทยจะเป็น Apple ฮะ ส่วน iPhone มือ 2 จะเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะ iPhone มือ 2 จะเขียนชัดเจนว่ามือ 2 และเมื่อเราเลื่อนลงมาหน้า store ของเขาจะเป็นของ Second Hand นะฮะ หรือของ Thisshop เอง ให้เราดู 2 อย่างนี้นะฮะ และทีนี้เราจะมาสั่งกันนะฮะ แหม่ น่าเสียดายจังเลยนะฮะ ตอนนี้ที่ผมมาอัดก็คือเดือน 6 ซึ่งเดือนที่ผมสั่ง iPhone ไปคือเดือน 3 นะฮะ 31,000 นะฮะ ยอดในการดาวน์นะฮะคือ 9,000 กว่าบาทฮะ แต่ตอนนี้คือแบบผ่านไปแค่ 3 เดือนฮะ ลดเหลือ 28,000 แอบเสียใจเล็กน้อยฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดการผ่อนและเงินดาวน์นะฮะ เราเลือกเงินดาวน์ 30% นะฮะ แล้วก็เงินผ่อน 1,492 บาทต่อเดือนนะฮะ เป็นจำนวน 18 เดือน โดยเงินที่เราต้องจ่ายตอนนี้เพื่อที่เราจะได้เครื่องมาคือเงินดาวน์นะฮะ เงินดาวน์ที่เราต้องจ่ายนะฮะ 8,697 บาท ตามเปอร์เซ็นต์เงินดาวน์ที่เราได้เลือกฮะ ถ้าเราเลือก 20 เราก็จ่ายแค่ 5,700 ถ้าเลือก 40 เราก็จ่ายเยอะขึ้น แล้วแต่เลยฮะว่าเราจะเลือกในการจ่ายเงินดาวน์ที่เท่าไหร่ เราต้องจ่ายในตอนนี้นะฮะ เพื่อที่จะได้เครื่องมา เมื่อเราได้รับเครื่องมาแล้วนะฮะ เงินที่เราต้องจ่ายต่อเดือนก็คือจำนวนเท่านี้เลยนะฮะ ถามว่าเราจะต้องจ่ายในเดือนนี้เลยไหม แบบว่าเราสั่งเครื่องเดือนนี้ เราจะต้องจ่ายทั้งเงินดาวน์และเงินผ่อนในเดือนนี้เลยไหม อันนี้แล้วแต่คนนะฮะ คุณต้องไปดูในยอดของบัญชีนะฮะ ว่าเขาให้เราจ่ายทุกวันที่เท่าไหร่ของเดือนนะฮะ ของผมเองนะฮะ จะเป็นทุกวันที่ 27 ของเดือนนะฮะ ก็คือถ้าผมสั่ง iPhone ก่อนวันที่ 27 1 อาทิตย์ ผมจะต้องจ่ายทั้งเงินดาวน์และเงินผ่อนในเดือนเดียวกันฮะ แต่ถ้าผมไปสั่ง iPhone ในวันที่ 25 พอถึงกำหนดจ่าย 27 ผมไม่ต้องจ่าย 27 ในเดือนนั้นนะ ผมจะไปเริ่มจ่าย 27 ในเดือนถัดไปฮะ ก็คือจ่ายเงินดาวน์เดือนนี้แล้วไปจ่ายเงินผ่อนในเดือนหน้า แล้วเมื่อเราเลือกเงินดาวน์เสร็จปุ๊บให้เราคลิกผ่อนได้ไม่ใช้บัตรนะฮะเราก็จะไปจ่ายเงินจำนวนนี้นั่นเอง ให้เราเช็คนะฮะเช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยนะฮะถ้ามีส่วนลดนะฮะอย่าลืมติ๊กส่วนลดด้วยนะฮะและให้เราติ๊กส่งใบสั่งซื้อฮะโดยกฎใหม่ของ Thisshop นะฮะเขาจะให้เราตั้งรหัสผ่าน 6 ตัวนะฮะในการสั่งเพื่อยืนยันความปลอดภัยเผื่อมีคนแอบมาหยิบมือถือ หรือว่าแอบมาเข้าคอมและแอบสั่งนะฮะให้เรากรอกรหัส 6 ตัวที่เราได้ตั้งไปนะฮะ โดยช่องทางที่เราจะสามารถจ่ายเงินดาวน์นะฮะจะมีช่องทางตามนี้เลยนะฮะบัตรเครดิต บัตรเดบิต online banking ATM Payment Counter Payment แล้วก็พร้อมเพย์นะฮะส่วนผมจะเลือกใช้อยู่ 2 อย่างฮะก็คือบัตรเดบิตนะฮะผมก็จะมีบัตรเดบิตอยู่ข้างล่างนี่หลายอันเลยว่าผมผูกไว้หลายอัน แต่ช่วงนี้เขาอัปเดตมาใหม่ก็คือพร้อมเพย์ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วฮะบัตรเดบิต ผมไปใช้พร้อมเพย์แทนนะมันง่ายสุดเลยฮะขอแค่คุณมีแอปธนาคารอยู่ในมือถือฮะคุณก็ใช้พร้อมเพย์สแกนจ่ายได้เลย ให้เราคลิกที่พร้อมเพย์นะฮะและคลิกที่ Swipe Code นะฮะเราจะได้โค้ดในการจ่ายเงินดาวน์มานะฮะแล้วเราก็สแกนจ่ายได้เลย เมื่อเราคลิกสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะมาดูหน้าคำสั่งซื้อของเราฮะโดยการมาหน้า Home ฮะแล้วก็คลิกที่ User ของเรานะฮะให้เราคลิกที่รายการสั่งซื้อของฉันนะฮะ เราก็จะเข้าสู่หน้ารวมรายการการสั่งซื้อของเรานะฮะให้เราคลิกเลือกสิ่งที่เราได้สั่งไปนะฮะก็คือ iPhone 12 นั่นเอง คลิกที่รายละเอียดการสั่งซื้อนะฮะ โดยเมื่อเราคลิกเข้ามานะฮะ เราจะเห็นรายละเอียดของคำสั่งซื้อของเรานะฮะ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้เลยนะฮะ ผมได้สั่งไปเมื่อวันที่ 22 เดือน 3 ปี 2021 ในเวลา 3 ทุ่ม 29 นาทีนะฮะ แล้วก็เงินดาวน์นะฮะ 30% เป็นยอดก็คือ 9,420 จัดส่งโดย B Express นะฮะ เพราะว่าผมอยู่กรุงเทพ ของมาแล้วนะฮะ ผมสั่งไปเมื่อคืนนะฮะ ช่วง 3 ทุ่มนะฮะ ผมได้รับของช่วงประมาณบ่าย 1 บ่าย 2 ในวันถัดไปฮะ ในกรุงเทพนะฮะ ไวมากเลยนะฮะ สั่งของในกรุงเทพ สิ่งที่เราต้องสังเกตก่อนที่เราจะเปิดกล่องนะฮะ ให้เราพลิกไปด้านหลังนะฮะ ให้เราดูฮะว่าตัวเครื่องเราอ่ะได้เป็นเครื่องไทยไหม ถ้าได้เป็นเครื่องไทย เราจะเห็นตัวอักษรข้างบนนี้เลยฮะ ว่าเป็นตัวอักษรภาษาไทยจากศูนย์ไทยแน่นอน ศูนย์ไทยชัวร์ส่วนเครื่องนี้ผมได้แกะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าคุณได้รับเครื่องที่มันมีซีลที่แบะออกมาแบบนี้นะ แสดงว่าเครื่องคุณถูกแกะมาฮะ เราก็จะมาเริ่มแกะเครื่องกันนะฮะ เปิดฝานะฮะ อย่าเพิ่งทำการเปิดเครื่องนะฮะ ให้เราเช็คตัวเครื่อง เช็คเอกสาร เช็คอุปกรณ์ที่เขาให้มาให้เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเราทำการเปิดเครื่องก่อนที่เราจะเช็คเครื่องภายนอก จะเป็นไปได้ยากมากนะฮะในการที่เราจะคืนสินค้า ถ้าเราพบว่าสินค้าภายนอกของเรามีรอยบิ่นแตกหัก หรือว่ามีฝุ่นในจอ หรือว่ามีฝุ่นในเลนส์กล้องนะฮะ โดยการเช็คด้านหลังก่อนฮะ มีรอยหรือว่าการแตกของกระจกหรือไม่ และเช็คที่กล้องนะฮะ กล้องมีฝุ่นอยู่ในกล้องไหม โดยการเอาไฟนะฮะแยงส่องนะฮะว่ากล้องใสหรือไม่กล้องเคลียร์ไหม หรือว่ามีฝุ่นอยู่ในนั้น เมื่อเราเช็คฝุ่น เช็คกระจกด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราเช็คด้านข้างฮะ สันเครื่องมีรอยถลอกไหม เกิดรอยถลอกอะไรหรือเปล่า ตูดชาร์จ เหมือนโดนเสียบชาร์จมาแล้วหรือเปล่า ให้เราเช็คดีๆนะฮะ เช็คตามรอยของเครื่อง แล้วก็ให้เราแกะพลาสติกหน้าจอออกนะฮะ แล้วเราก็เช็คตัวหน้าจอนะ ว่าหน้าจอมีรอยอะไรหรือเปล่า มีรอยขูดขีดไหมก่อนที่คุณจะเปิดเครื่องนะครับ แต่ตอนนี้ผมไปติดฟิล์มมาแล้วอาจจะสังเกตเห็นอะไรแปลกๆว่าผมไปติดกระจกกันรอยมานั่นเอง ต่อไปเมื่อเราเช็คเครื่องเสร็จแล้ว ให้เรามาเช็คอุปกรณ์ที่ได้รับกัน สิ่งที่คุณจะได้รับคือสายชาร์จ USB-C to Lightning Port นะฮะ เช็คเอกสาร ว่าเราได้รับเอกสารอะไรมามั่ง โดยการดึงออกมานะฮะเราจะได้เข็มจิ้มซิมทั่วไปได้แน่นอนฮะ เราจะต้องได้คู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษและต้องมีภาษาไทยด้วยนะฮะ ถ้าเป็นศูนย์ไทยจะต้องมีคู่มือภาษาไทยมาด้วย และมีสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้แน่นอนว่าเราเป็นเครื่องไทยแน่นอนคือสิ่งนี้ฮะ สติกเกอร์การรับรองจากกสทช.ฮะ ว่าสิ่งที่เราได้นั้นเป็นเครื่องที่ได้รับการตรวจจากประเทศไทยแล้ว นี่ถึงจะเป็นเครื่องไทยนะฮะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเกือบที่สุดแต่ไม่ที่สุดนะฮะ คือสติกเกอร์ Apple นะฮะ เพราะว่าเครื่องแท้จะให้สติกเกอร์ Apple มานะฮะ นี่ก็คือวิธีทั้งหมดในการเช็คเครื่องเบื้องต้นนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ